อ่ะสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน พี เค Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้ว กับเจ้า Yamaha MT ศูนย์เก้า นะ ปี สองพันสิบเก้า นะท่านผู้ชม ก็บอกเลยว่าอันนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็น Master of Torque อีกหนึ่งรุ่นนะ มาเดี๋ยวผมพามาชมรอบคันก่อน สวยใสแทบไร้ริ้วรอยนะท่านผู้ชม ของแต่งอาจมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ โดยรวมหล่อแน่นอน เด่นๆเลยก็จะมีอุดกระจกนะ ไล่น็อตทองนะท่านผู้ชม ครับ ใสๆนะ อ่า ช่วงล่าง กิบกิบแล้วก็ได้กัดหม้อน้ำนะท่านผู้ชม สวยๆ เครื่องใสๆ แล้วก็ได้กันล้มนะ ซ้ายขวา ครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือท่อ เป็นทรงโยชิ ปลายคาร์บอน คอนี่เดินเดินเป็นวงกลมนะ เอ้ยไม่ใช่ คอเขาทำเป็นเดินวนมานะท่านผู้ชม อ่า ด้านหลังเดิมๆนะ สะพายกิ๊บๆนะครับ แล้วก็มีตรงฝาถังน้ำมัน กันรอยคาร์บอนนะ มาหน้าไมค์กันเลยดีกว่า คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นหกพันกว่าโล อ่า มาเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันเลยดีกว่า อ่า จึ๊บเดียวติดท่านผู้ชม เครื่องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันต่อเลย อ่า เสียงก็สไตล์ยามาฮ่านะท่านผู้ชม เดินโหดๆนะ สำหรับเจ้า อ่า เอ็ม ที คันนี้เราจะเปิดราคาอยู่ที่ อันแน่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ไปติดตามที่เพจเราได้ เพจเราจะมีชื่อว่า พี เค Superbike Nonthaburi นะครับ หรือว่าดูที่ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ใครอยากเข้ามาชมตัวจริงก็พิมพ์ใน Google แบบว่า พี เค Superbike Nonthaburi นะครับร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ส่วนรายละเอียดของแต่ละคันก็อยู่ในเพจเราเลยนะ ไปติดตามกันได้ หารถสภาพนางฟ้าสวยๆแบบนี้ และตัวนี้ Master of Torque เออ ใครหาอยู่รีบเลยให้ไว รีบจองสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ